ว้าวสวยงาม มาไหม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่อำเภอแกลงนะคะจังหวัดระยอง มาแล้วนะ ว้าวไอ้หลังเขียว นี่ไอ้บอก ว้าว โอ้โห
มันติดไม่แกะ ไหนคอยแกะ
เอ๊ะข้างหลังก็มาโอ้โหปู ปูปูปู โอ้ย ไอ้ปูด้วยนะทุกคน มาเป็นพวง โอ้ย อ้าเป็นพวง อ๋อ สุดยอด นั่นเอง มาไม่หยุด โอ้ย โอ้ยบอก โอ้ยอย่างงามอย่างงาม ดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ ยอด เออ พยายามไว้นะทุกคน เอ๊ะในน้ำยังเห็นมีอีกนะ โอ้ ดูดิมาเป็นแถวเลย โอ้ ติดปลาเรื่อยๆนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร่องน้ำตื้นนะ โอ้ยสวยมาแล้ว โอ้นี่เอก อุ้ยตา ไอ้เหว ว้าวว้าว ไอ้เหว โอ้นี่เอก โห สวย ตาแกะเหวใส่ใส่ย่ามไว้เลย โอ้ย ดิ้นจนอวนพันกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะใส่ย่ามไว้นะ อวนเราจะได้ไม่ขาดนะทุกคนเวลาเขาดิ้นเนี่ยอวนเราจะขาดนะ โอ้โห สดสด ก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านนะคะทุกคน ลงอวนหาปลาทะเล ลากอวนหาปลาเราก็จะใช้ชีวิตกันแบบนี้เป็นประจำนะ เอ๊ กุ้ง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 สดสด โอ้ยนี่ เห็นไหมเห็นไหม นั่นปลาปูกุ้ง โอ้ ว้า ใส่ไว้ ต่อกันเลย นี่มาอีกแล้ว โอ้ ตายบอก บอกไอ้บอก โอ้ยเป็นเทิง โอ้โห ทางนี้โดนลุม กุ้งกุ้งโอ้ ได้อีกแล้ว นี่นะทุกคนอยู่ในน้ำก็มี โอ้ย นี่ เห็นปูกับกุ้งด้วยนะ นี่กุ้งเข้านะทุกคน โอ้ยดูในน้ำ โอ้ยกุ้งมาอีกแล้วกุ้งโอ้ยสะใจกุ้งเนี่ย ตัวใสๆเลย โอ้ อย่างนี้มีกุ้งก็มีเคยสิตา โอ้นี่ในน้ำก็มีนะมาอีกแล้วไอ้บอก นี่ไอ้บอกมาเป็นแถว โอ้ นี่อีก อ่ะสะใจ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปแกะบนฝั่งกันนะทุกคน จะประมาณนี้กันเลยนะคะ แม่แต่วันนี้แดดแรงมาก โอ้ นี่ ไอ้หลังเขียวก็ตัวพอประมาณเลยนะ นี่ บอกก็มา ปูก็มีกุ้งก็มา โอ้ยเป็นพวง สุดยอด นี่อีก อันนี้เป็นการลงอวนรอบที่สองนะทุกคน รอบแรกลงไปแล้วนะ นี่ นี่ปลาห้อยเป็นพวงอยู่ตรงนั้น โอ้ยไอ้บอกทางนี้มาอีก โอ้นี่นะทุกคนโอ้ตาบอกให้ดูปู นี่ได้ปูด้วย โอ้ยสวยงาม อ่า เนี่ย วันนี้เข้าครบชุดเลยทั้งปูทั้งปลาอู้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด คลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย วู้